ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC ของแม่รักทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่เป็นมีงานเข้ามาใหม่เป็นผ้าฝ้ายค่ะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะเหมือนเดิมค่ะ ค่ะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะเป็น ราคาอยู่ที่300 บาทนะคะ ค่ะผ้านิ่มมากค่ะผ้าสวยงามมากค่ะงานนิ่มค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่300 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงค่ะเรียกว่าลายนี้ค่ะ ค่ะมันจะยกขีดในตัวนะคะลายราชวัตรค่ะ ค่ะขอราชวัตรนะคะ ค่ะไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายค่ะผ้าไม่สีไม่ตกนะคะอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ใส่ได้ทุกไซส์ค่ะเพราะว่าเราจะแถมตะขอไปในตัวให้ทุกท่าน ค่ะเป็นผ้าพิมพ์ลายเป็นไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายพูดผิดนะคะ ค่ะเป็นผ้าทอค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะ300 บาทค่ะมีขอนะคะ ค่ะยกขีดลายราชวัตรค่ะเป็นผ้าสวยนะคะนิ่มมากค่ะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ใส่ได้ค่ะเราจะแถมตะขอไปในตัวให้ทุกท่านค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้จักรอบไซส์รอบเอวค่ะต้องแถมตะขอให้นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่300 บาทค่ะ ค่ะผ้าสวยมากค่ะลายสวยนะคะ ค่ะเป็นงานขาวดำค่ะแต่เชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงสวยค่ะ ค่ะราคา300 บาทค่ะ ค่ะทุกวันนี้ค่ะขายของก็ตึงตัวเงียบมากค่ะ ค่ะเศรษฐกิจไม่ดีเลยค่ะ ค่ะคุณแม่ก็เอาผ้าฝ้ายมาแกมด้วยค่ะท่านไหนที่ยังไม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ก็ซื้อผ้าฝ้ายของคุณแม่ไปก่อนนะคะรางวัลที่หนึ่งค่อยซื้อผ้าไหมค่ะ อันนี้ค่ะราคาอยู่ที่300 บาทนะคะเป็นลายราชวัตรค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ อันนี้ลูกค้าถามหาค่ะลายนี้ค่ะลายดอกดาวเรืองนะคะ นี่ก็ยกขีดลายราชวัตรเหมือนกันค่ะยกขีดในตัวค่ะเป็นผ้า ค่ะผ้าทอค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนผืนใหญ่ผืนกว้างเต็ม2 เมตรค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะนี่ลายดอกทานตะวันนะคะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะเป็นงานขาวดำก็ใส่ออกงานขาวดำก็เหมาะสมดูดีดูเด่น สวยงามมากค่ะค่ะราคาอยู่ที่300 บาทนะคะ ค่ะราคาย่อมเยาค่ะเป็นของขวัญของฝากก็ได้ค่ะค่ะเราไม่ต้องหาแต่ผ้าไหมนะคะคือน้ำใจของเราเราจะให้แบบใจบริสุทธิ์ก็สวยกันหมดนั่นแหละค่ะ ค่ะเป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะราคาอยู่ที่300 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ300 บาทค่ะสวย สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะดูดีดูเด่นมากค่ะค่ะราคา300 บาทนะคะ ค่ะเป็นหมี่อันนี้ค่ะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะอันนี้ก็ลายสวยมากค่ะเป็นลายดอก ค่ะเป็นลายโคมห้าล้อมดอกแก้วค่ะยกขีดลายราชวัตรเหมือนกันค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่300 บาทนะคะ ค่ะเป็นงานขาวดำก็สวยดูดีดูเด่นค่ะใส่งานไหนก็ได้ค่ะไปฟ้อนไปรำก็ได้ค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าฝ้ายค่ะผ้าฝ้ายหมักโคลนช่วงนี้คุณแม่เอาผ้าฝ้ายมาแจมเรื่อยค่ะเพราะว่า ค่ะท่านไหนยังไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็รับผ้าฝ้ายกับคุณแม่ไปก่อนนะคะเป็นผ้าไทยค่ะใส่ออกบุญออกงานก็สวยมากค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่300 บาทค่ะ ค่ะเป็นตัดป้ายค่ะซับค่ะเป็นผ้าตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะเป็นผ้าป้ายค่ะ ค่ะราคา300 บาทค่ะเป็นผ้าป้ายนะคะ ค่ะอันนี้ก็สวยค่ะลายสวยมากค่ะเดี๋ยวคุณแม่ก็ ต่อเลยค่ะคุณแม่ มีสองระบบนะคะแต่ในคลิปเดียวกันค่ะดูคลิปให้จบนะคะ ค่ะเป็น ผ้าไหมเกษตรเขาเรียกว่าไหมเกษตรค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะไหมเกษตรเนี่ยค่ะเงาเงาเหมือนไหมนะคะ ค่ะตัวนี้ราคาอยู่ที่250 บาทนะคะ ค่ะเป็นงานอันนี้ค่ะคุณแม่ยังหนาวบ้านของคุณแม่ยังมีอากาศหนาวอยู่นะคะนี่ค่ะป้ายแบบนี้ค่ะ ค่ะแถมตะขอไปในตัวให้ทุกท่านค่ะสีนี้เขาเรียกว่าสีเทาสวยมากเลยค่ะ ค่ะสีเทาค่ะสีเทาสีเงินค่ะ เป็นเงาเหมือนไหมเลยนะคะเขาเรียกว่าไหมเกษตรค่ะ ราคา250 บาทค่ะพร้อมใส่พร้อมตัดสำเร็จลายร้อยดาวค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะสีเทาค่ะสีเทามุกนะคะ สวยค่ะใส่เอาบุญออกงานท่านไม่มีผ้าไหมก็ใส่พวกนี้ไปก็สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะคุณแม่ดูแล้วมันขึ้นเงากว่าผ้าไหมนะคะ ค่ะไหมเกษตรค่ะสีนี้สีเทาค่ะ ค่ะสวย250 บาทค่ะเป็นของขวัญของฝากได้นะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะราคา250 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ250 บาทนะคะ ค่ะลายร้อยดาวค่ะสีนี้เป็นสีเทาค่ะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะสีเทาค่ะสวยงามมากค่ะเป็นไหมเกษตร250 บาทตัดพร้อมใส่ค่ะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าไหมเกษตรค่ะ ร้อยดาวรูปหัวใจค่ะสวยค่ะ ค่ะอันนี้สีเทานะคะเป็นสีธรรมชาติค่ะสีเทาค่ะ ผ้าพวกนี้จะออกสีธรรมชาติโทนนี้ทั้งหมดเลยนะคะตามที่คุณแม่รับมาค่ะ ค่ะคุณแม่เคยมาขายนั่นแหละแต่ว่ามันก็ คุณแม่ก็เลยไม่ได้ติดต่อตามอีกค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็จะติดตามผ้าไทยเหมือนกันแหละค่ะเพราะว่ามันจะ ช่วงนี้เศรษฐกิจของเราพอแต่พยุงตัวไปก่อนนะคะอันนี้ราคาอยู่ที่250 บาทค่ะเป็นงานผ้าไทยนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะราคาอยู่ที่250 บาทนะคะ ค่ะเป็นไหมเกษตรค่ะเรียกว่าไหมเกษตรนี้ก็สีพัดเทลค่ะสีกลีบบัวนะคะออกพัดเทลนะคะสวยค่ะ ค่ะจะเป็นออกสีธรรมชาติค่ะ ค่ะโทนสีธรรมชาตินะคะ ลายก็หัวใจร้อยดาวค่ะหัวใจร้อยดาวค่ะสีนี้สีพัดเทลกลีบบัวนะคะ ค่ะออกโทนกลีบบัวค่ะสวยค่ะกลีบบัวอมกะปินิดนึงนะคะ ค่ะพัดเทลค่ะสวยค่ะจะเป็นกลีบบัวก็ไม่กลีบบัวซ่อนสีกะปิไว้ด้วยค่ะราคาอยู่ที่250 บาทค่ะ สวยงามมากค่ะดูดีดูเด่นนะคะ250 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางใส่ออกงานไหนก็เลิศหรูดูเด่นนะคะค่ะราคาอยู่ที่250 บาทค่ะเป็นไหมเกษตรนะคะตัดสำเร็จพร้อมใส่อัดผ้ากาวเป็นเงางามมากค่ะ ค่ะสีไม่ตกผ้าพวกนี้ค่ะเป็นสวยมากค่ะ ค่ะเป็นของขวัญของฝากได้นะคะเขาเรียกว่าค่ะเป็นผ้าไหมเกษตรค่ะสีนี้เป็นสีธรรมชาติค่ะ จะออกโทนสีธรรมชาติทุกผืนเลยค่ะคุณแม่จะเลือกมาแบบโทนสีธรรมชาติค่ะ อันนี้ก็250 บาทค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะราคา250 บาทนะคะ ไม่แพงเกินเอื้อมค่ะมือแตะถึงได้ค่ะอันนี้ก็ออกโทนสีไพรค่ะราคาอยู่ที่250 บาทค่ะเป็นไหมเกษตรนะคะตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะคนไหนยังไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ใส่พวกนี้ไปก่อนนะคะไหมเกษตรก็สวยค่ะเป็น อันนี้ก็สวยค่ะเป็นอันนี้ค่ะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะอันนี้ไหมเกษตรค่ะขึ้นเงางามมากค่ะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นมากนะคะค่ะ ค่ะคุณแม่แถมตะขอไปในตัวให้ทุกผืนเลยนะคะเพราะว่าถ้าไม่แถมตะขอไปเราก็ อันนี้ค่ะ ค่ะมันก็ไม่รู้จักรอบไซส์รอบเอวค่ะเราต้องแถมตะขอให้นะคะ อันนี้ก็สวยค่ะสวยงามมากค่ะออกโทนสีค่ะ ค่ะออกโทนสีเขียวไพลนะคะไพลนิดหนึ่งไพลอมขี้ม้าค่ะสวยค่ะเป็นโทนสีธรรมชาติค่ะสวยค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่250 บาทค่ะใส่ออกบุญออกงานก็สวยหรูดูเด่นนะคะ ค่ะเวลาเรามีงานค่ะ ค่ะไม่ต้องไปตัดค่ะเป็นเงามากค่ะขึ้นเงาเลยค่ะเหมือนไหมเกษตรถึงเรียกว่าไหมเกษตรค่ะ ค่ะสวยค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะสวยงามมากนะคะลายก็สวยค่ะลายเรียบๆค่ะ ค่ะเหมือนร้อยดาวค่ะ ร้อยดาวล้อมหัวใจสวยค่ะ อันนี้ก็เป็นสีออกโทนสีเขียวไพลนะคะ ค่ะบางทีมันสะท้อนแสงค่ะออกโทนสีเขียวไพลค่ะ ค่ะมันเป็นโทนสีธรรมชาติมันจะไม่เข้มมากค่ะมันจะออกแบบเย็นๆค่ะอันนี้ชมพูค่ะ หวานแหววมากค่ะ ค่ะชมพูนุดๆค่ะชมพูนุชนะคะจะไม่ชมพูมากค่ะจะไม่แป่นนะคะ ค่ะราคา250บาทค่ะท่านไหนที่ลูกหลานไปโรงเรียนอยู่วันศุกร์เขาให้ใส่โทนผ้าไทยนะคะ ค่ะเราเอาผ้าพวกนี้ไปก็ได้ค่ะมันขึ้นเงามันสวยมากเลยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่250บาทค่ะ อันนี้ชมพูนุชนะคะค่ะชมพูออกโทนนุชๆค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่250บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะ250บาทค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะออกโทนนูดค่ะเป็นสีพัดเทลนะคะ ค่ะราคา250บาทเป็นไหมเกษตรค่ะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอ ส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะมันจะออกโทนสีธรรมชาติค่ะสีธรรมชาติมันจะออกแบบนูดๆนะคะ ค่ะสีไม่เจิดจ้ามากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่250บาทค่ะ ค่ะอันนี้ก็ไหมเกษตรค่ะจะเป็นงานขาวดำคุณแม่ก็เอามานะคะบางท่านก็ ค่ะ งานขาวดำนี้ค่ะจะหาผ้าพวกนี้ใส่ตลอดนะคะสวยงามมากค่ะดูดีดูเด่นนะคะ250บาทค่ะเป็นไหมเกษตรไม่หยาบไม่แข็งไม่ตกสีนะคะ ค่ะไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายค่ะเป็นผ้าทอนะคะ ค่ะสวยค่ะสวยงามมากค่ะดูดีดูเด่นนะคะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะเต็ม2เมตรนะคะ ค่ะผ้าเต็ม2เมตรค่ะนี่ค่ะยาวมากค่ะ ค่ะสวยค่ะ อันนี้ค่ะราคาอยู่ที่250บาทค่ะไม่หยาบนะคะค่ะไม่แข็งค่ะท่านอยากจะไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เหมาะสมนะคะราคานี้ค่ะ ค่ะใส่ไหมเกษตรไปก่อนค่ะถูกรางวัลที่1ค่อยใส่ผ้าไหม 100% ค่ะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะ250บาทนะคะถ้าคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมผ้า ค่ะผ้าไหมเกษตรค่ะผ้าไทยค่ะคุณแม่ขายผ้าไทยด้วยนะคะ อันนี้ค่ะอยู่ที่250บาทนะคะ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่250บาทค่ะ ค่ะมีขอนะคะเป็นลายขอนาคน้อยค่ะขอดอกแก้วค่ะอันนี้ก็งานผ้าไทยเหมือนกันค่ะเป็นงานขาวดำนะคะ ค่ะ250บาทเป็นไหมเกษตรค่ะไม่แข็งไม่หยาบไม่กระด้างนิ่มมากค่ะเป็นเหมือนผ้าไหมเลยค่ะขึ้นเงามันห้าวันเหลื่อมค่ะมันจะเหลื่อมสวยงามมากค่ะ ค่ะออกงานขาวดำนะคะ ค่ะราคา250บาทค่ะขอดอกแก้วค่ะ250บาทนะคะ ค่ะ ไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างไม่ตกสีผ้าพวกนี้จะไม่ตกสีนะคะ สีจะไม่เปลี่ยนค่ะลงเครื่องก็ไม่เป็นไรแต่คุณแม่ไม่อยากแนะนำให้ลงเครื่องค่ะเพราะว่ามันเสียสุขภาพค่ะ เสื้อผ้าเสียสุขภาพนะคะถ้าลงเครื่องค่ะ ค่ะอยู่ที่250 บาทนะคะเป็นไหมเกษตรค่ะไม่หยาบไม่แข็งค่ะ ค่ะเป็นผ้าไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะผ้าทอค่ะ ค่ะ250 บาทค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะขอดอกแก้วค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ